แอนโทเนียยินดีเชื่อว่าการเป็นนางงามเป็นหน้าที่ในการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์แสดงให้ทั่วโลกรู้ว่าความเป็นไทยคืออะไรที่มีมากกว่าอาหารหรือหาดทรายสวยๆแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ควรจะได้รับการโปรโมทให้ทุกคนได้เห็นยินดีที่ได้ร่วมงานกับรัฐบาลในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และหวังว่าจะได้ทำงานดีๆเพื่อสังคมร่วมกัน ซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการจะผลักดันมากเป็นพิเศษ คือการโปรโมทเอกลักษณ์ประจำจังหวัดในประเทศไทย จริงๆ แอนเชื่อว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดนั้นๆ แอนก็อยากเน้นไปที่แต่ละจังหวัดให้มาร่วมมือกัน แอนโทเนียยินดีร่วมรัฐบาล หนุนซอฟต์พาวเวอร์สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ที่นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แสดงความยินดีกับนางสาวแอนโทเนียโพซิล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ตัวแทนประเทศไทย ที่สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศมิสยูนิเวิร์ส 2023 ในการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 72 รอบตัดสินที่จัดขึ้นณยิมเนเซียมแห่งชาติในกรุงซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์ นายกรัฐมนตรีแสดงความยินดี ชื่นชม และขอบคุณแอนโทเนียโพซิลที่ได้ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยอย่างดีที่สุด จนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ซึ่งในการประกวดครั้งนี้แอนโทเนียยังได้เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยที่งดงาม โดดเด่นแก่สายตาชาวโลก โดยเฉพาะชุดแต่งกายประจำชาติ เทพธิดาอาณาจักรอยุธยาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นพระแม่ธรณีในช่วงยุคสมัยอยุธยาของอาณาจักรสยามที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 14 ถึง 18 ทั้งนี้ถึงแม้ว่าแอนโทเนียจะไม่ได้สวมมงกุฎนางงามจักรวาลแต่การที่แอนโทเนียสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลกได้ใจคนไทยทั้งประเทศและทำให้คนไทยภาคภูมิใจอย่างมากโฆษกประจำสำนักนายกกล่าวต่อมานายเศรษฐาทวีสินนะคะก็ได้มีการทวิตข้อความผ่าน X นะคะหรือว่า Twitter แสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิลโดยระบุข้อความดังนี้ค่ะขอแสดงความยินดีชื่นชมและขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิลที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้เป็นอย่างดีมากครับจนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 Miss Universe 2023 ชุดแต่งกายประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยางดงามโดดเด่นมากจริงๆครับเสริมสร้างความเป็นไทยได้ไม่มีที่ติจริงๆครับยินดีด้วยมากๆครับและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะแอนโทเนียโพซิลรองชนะเลิศอันดับ 1 Miss Universe 2023 ก็ได้เดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีไทยในกิจกรรมวันลอยกระทงณอุทยานเบญจสิริโดยเธอปรากฏตัวสง่างามในชุดนางนพมาศเมื่อรัชสมัยอยุธยาตอนปลายพร้อมกับสุภลักษณ์อัมพุทธประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด M District และวรภาไตรโสรัตน์ CEO และ President แห่ง Asset World Corporation บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีแฟนคลับจำนวนมากมาปักหมุดรอชื่นชมความงามแบบใกล้ชิด มีการตั้งขบวนพาเหรด ซึ่งนำโดยนางนพมาศตัวน้อย ถือกระทงเดินนำหน้าแอนโทเนีย เพื่อมายังบริเวณริมน้ำในอุทยานสวนเบญจสิริ ก่อนทำกิจกรรมลอยกระทงกับประชาชนจำนวนมาก โดยแอนโทเนียได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม พร้อมอวยพรเนื่องในวันลอยกระทงให้กับแฟนคลับว่าขอให้ปีนี้ทุกคนเป็นปีที่ดี และขอให้มีความสุข โชคดี ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมลอยกระทงกับทุกคน ในฐานะ Miss Universe Thailand ปกติแล้วมาสวนเบญจสิริตลอดเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก เพื่อมาลอยกระทงกับครอบครัว ยินดีมากที่ได้มาสร้างความทรงจำใหม่ๆ กับคนที่รักเธอและคนที่เธอรัก และตอนลอยกระทงค่ะ แอนโทเนียนะคะ ก็ได้มีการอธิษฐานกับพระแม่คงคานะคะว่า ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี มีโชคลาภขอให้สิ่งไม่ดีออกไป และมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต โดยชุดในวันนี้นะคะ เป็นชุดในสมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนตัวชอบใส่ชุดไทยมาก เพราะเป็นชุดที่ส่งพลัง อีกทั้งยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ทุกคนได้เห็นความเป็นไทย พร้อมกระซิบบอกให้ทุกคนรอลุ้นว่าวันต่อไปจะใส่ชุดไทยแบบไหน เพราะใส่ไม่เคยซ้ำกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของเธอนะคะ ที่อยากจะสวมใส่ชุดไทยในวันพิเศษ จริงๆ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าการที่เราลอยกระทงทุกครั้ง มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม แต่แอนเชื่อว่าตอนที่ได้เรียนรู้แล้ว มันก็จะค่อยขยับขยายพัฒนาไปเรื่อยๆ เราขอบคุณที่เรามีน้ำอาบ น้ำดื่ม น้ำใช้ เราก็ต้องแสดงความซาบซึ้งกับมัน ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ต้องเป็นในทุกๆวัน แอนโทเนียกล่าว ในส่วนประเด็นที่รัฐบาลนะคะ มีความต้องการที่จะร่วมงานกับแอนโทเนีย เพื่อผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ แอนโทเนียนะคะกล่าวว่าเธอยินดีมาก เพราะว่าเชื่อว่าการเป็นนางงามก็เป็นหน้าที่ในการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อแสดงให้ทั่วโลกรู้ว่าความเป็นไทยคืออะไร ที่มีมากกว่าอาหารและหาดทรายสวยๆ แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ควรจะได้รับการโปรโมทให้ทุกคนได้เห็น ยินดีที่ได้ร่วมงานกับรัฐบาลในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และหวังว่าจะได้ทำงานดีๆ เพื่อสังคมร่วมกัน ส่วนซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการจะผลักดันมากเป็นพิเศษ คือการโปรโมทเอกลักษณ์ประจำจังหวัดในประเทศไทย จริงๆ แอนเชื่อว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดนั้นๆ แอนก็อยากเน้นไปที่แต่ละจังหวัดให้มาร่วมมือกัน การได้รับตำแหน่งนี้เป็นการเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล แต่ก็เป็นหน้าที่ที่ทำให้รู้ว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มของเราไปทำอะไรบ้าง และตอนนี้แพลตฟอร์มของแอนใหญ่ขึ้นแล้ว ต้องขอขอบคุณ Miss Universe และ Miss Universe Thailand ที่ไว้ใจในตัวแอนขึ้นมาเป็นกระบอกเสียง และเป็นตัวแทนขององค์กร เชื่อว่าจะใช้แพลตฟอร์มในทางที่ดี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในการทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคม ตอนนี้ก็งานเยอะขึ้น และมีแพลตฟอร์มที่ Impact มากขึ้น หวังว่าจะมีอีกหลายโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับทุกคน แอนโทเนียกล่าว